สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในมุมมองการเทรดน้ำมันนะครับ วันนี้ก็เป็นแผนเทรดในวันจันทร์นะครับ เป็นแผนเทรดในวันจันทร์เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจุดไหนบ้างที่น่าสนใจและจุดไหนบ้างที่จะเป็นจุดที่เราจะรอทำกำไรนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ใน time frame week ก่อนแล้วกันเนาะนะครับโอเคนะครับใน time frame week จะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยราคาตรงเนี้ยครับที่ไม้ตีกรอบสีแดงตรงนี้มันจะมีแนว pullback อยู่เนาะนะครับเป็นแนว pullback ของ time frame week นะครับและในการปิดแท่งเทียนของ time frame week เนี่ย week ที่แล้วปิดเขียวนะครับปิดเขียวกลืนกินแท่งเทียนก่อนหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในสัปดาห์นี้ยังคงมองมุมมองหน้า buy เป็นหลักนะครับซึ่งนะครับ เราเนี่ยมองมุมมองหน้า buy มาตั้งแต่แบบเดือนที่แล้วแล้วใช่ไหมครับที่เราดูกันว่าใน time frame week เนี่ยพอเขาแบบ ยก swing low ยก swing high เป็นภาพเนี้ยนะครับ ก็จะหาจังหวะในการย่อ buy อย่างเดียวเนาะนะครับแล้วราคาก็มีการปรับตัวขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใน time frame week จุดที่เห็นนะครับว่า จะสามารถปรับตัวขึ้นไปถึงนะครับจะเป็นในส่วนของ กรอบสี ส้มตรงนี้นะครับกรอบสีส้มตรงนี้เนาะนะครับ drop ลงมาใน time frame day นะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับใน time frame day นะครับ แท่งเทียนของวันศุกร์จริงๆแล้วน่าจะเป็นแท่ง14 15 16อ่ะเป็น doji นี้เนาะนะครับเป็น doji นี้นะครับเป็น doji แท่งของวันที่15นะครับ โอเคนะครับก็นะครับใน time frame day ก็ ยังคงบ่งบอกว่ากราฟมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อและนะครับใน time frame day นะครับสิ่งที่สร้างมาล่าสุดและปัจจุบันสุดนะครับก็จะเป็น demand zone ตรงนี้นะครับ1จุดนะครับซึ่งกรอบราคาจะอยู่ข้างล่างเลยเนาะ 78.10 นะครับถึง 76.87 นะครับ กรอบนี้นะครับถ้าราคาปรับตัวลงมาเนาะในส่วน time frame day เราจะสามารถพิจารณาเข้าเทรดได้นะครับ แล้วก็มองว่านะครับใน time frame day ตรงนี้นะครับจะมี supply zone ด้วยนะครับ supply zone จากฝั่งซ้ายมือตรงปูนเลยนะครับที่ราคามา test อยู่เนาะนะครับอันนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่เขามาแตะนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมกรอบสีส้มตรงนี้นะครับเป็นครั้งที่2และ3แล้วนะครับที่เขามาแตะนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มีการย่อเลยเนาะเนื่องด้วยใน time frame ใหญ่อย่างที่บอกเลยว่าใน time frame week ก็ยังคงเป็น up trend ใน time frame มันก็ยังคงเป็น up trend เนาะแล้วก็ มีการ take action จาก demand zone ของ time frame ใหญ่ปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม้จะตี ลู่วิ่งหรือว่าเส้นประคองเทรนตรงนี้ไม้ได้ประมาณนี้นะครับ ให้เป็นสีเหลืองเนาะนะครับก็มองว่าราคามีโอกาสปรับตัวมานะครับถึง ขอบบนของ supply นะครับขอบบนของ supply เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ 141 นะครับ 141 ก็จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับ 82.25 เนาะนะครับ ก็ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นไปตรงนั้นนะครับ 82.25 ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใน time frame day นะครับถ้าราคาปรับตัวย่อลงมาจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะย่อ buy เนาะ buy แล้วก็ถือยาวเลย แล้วก็ในส่วน time frame day นะครับ ถ้าใคร รู้เรื่อง pattern เนาะสัดส่วนย่อยืดเนี่ย หรือว่า จริงมันอาจจะคล้าย QM นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของคอร์สหนึ่งใน Bravo อันนี้จะไม่ได้ใช้ QM ในการเข้าเนาะเพราะว่ามันไม่ครบเงื่อนไข แต่ว่าหมายมองว่าจุดนี้นะครับ ยังคงเป็นจุดหลักที่เราจะตั้งป้อมรอนะครับสำหรับน้ำมันนะครับ ใน สัปดาห์นี้เนาะนะครับ 78.13 นะครับถึง 77.79 นะครับ โอเคนะครับ drop ลงมาในอีกหนึ่ง time frame นะครับ ใน time frame H4 มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ใน time frame H4 ก็มีการสร้าง demand zone ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ และจุดที่ไม้มองว่าน่าสนใจมากๆนะ ในส่วนของ time frame H4 นะ ยังไงก็ยังคงมองมุมมองหน้า buy เป็นหลักนะครับ ใน time frame H4 ก็จะมีตรงนี้ 1 จุดนะครับ กรอบราคา 79.83 1 จุดอ่ะไม้จะตั้ง alert ไว้ด้วยนะครับ จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เห็นได้ชัดเจนนะครับใน time frame H4 เนาะแล้วก็มีตรงนี้ 79.36 ถึง 79.31 นะครับ อันนี้ก็ระยะสั้นๆเหมือนกันนะครับ ก็เล่นได้เนาะแล้วก็ถ้าราคาหลุดมาเลยจริงๆนะครับ ก็จะรับตรงนี้อีกหนึ่งทีนะครับ เนาะ ก็รอดูนะครับ ตอนนี้ไม่เห็นว่าโครงสร้างเนี่ยเขากำลังพยายามแบบเอ้ยพยายามจะลงหรือเปล่า ถ้าลงมาจุดเนี้ยก็ยังคงเป็นจุดที่ไม้จะรอ buy เนาะ นะครับ จุดนี้นะยังไงก็จะรอ buy เหมือนจะมี pattern harmonic ด้วยสำหรับในการเทรดหน้า buy นะครับ แล้วก็ เนี่ยแหละกรอบ ตรงนี้แหละนะครับ กรอบตรงลูกศรตรงนี้ครับไม้มองว่าจะเป็นจุดที่เราจะรอ buy เนาะสำหรับมุมมองน้ำมันนะครับ drop ลงมานะครับ frame H1 นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวหรือว่าโมเมนตัมการกลับตัวใดๆทั้งสิ้นเนาะ ถ้าราคานะครับจะปรับตัวขึ้นต่อเลยจริงๆนะครับ ไม้จะรอให้เกิด pattern rally base rally เนาะ demand zone rally base rally แล้วก็ follow buy ขึ้นไปนะครับ เราจะ follow buy จนกว่านะครับใน time frame H1 จะเกิดสัญญาณ bearish classic divergence นะครับ ถ้า time frame H1 เกิดสัญญาณ bearish classic divergence เมื่อไหร่นะครับ จุดนี้เราจะงด buy แล้วเนาะให้ดูของ time frame H1 เป็นหลักนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามา follow กันต่อหน้างานเนาะนะครับ ก็ ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ รักและสนุกในการเทรดนะครับ วางแผนเทรด และเข้าเทรดด้วยการ money management เนาะนะครับ และไม่เชื่อว่านะครับในทุกๆแผนเทรดหรือว่าในจุดที่พี่ๆมองนะครับ เราวางแผนมาดีอยู่แล้วเนาะนะครับ การเทรดมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาเลย สิ่งที่เราต้องควบคุมให้ได้ก็คืออารมณ์ตัวเองนะครับ แล้วก็ จำนวนเงินในการ manage ของเรานะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ